มันมันมีไม้จิ้มอีกอันอื่นไหม
ขอให้อร่อยนะคะ ชิมชิมพันกินนะ
ทำไมนี่มันจิ้มไม่ได้อะไม้อันนี้หอยตัวนี้มันแบบ มันดูดื้อนะคะ
มันดิบมันดิบ
เฮ้ยมันดิบมาเลย
เออมัน มันเป็นธรรมชาติของหอยดิบ
อ๋อแล้วมันจะออกยาก
ใช่ใช่
แล้วก็คือกินหอยดิบ
ใช่ ถ้าเกิดว่าหอยมันสุกมันจะออกง่ายๆไง แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันออกยากคือมันดิบไง
อืม
กินกินไป
อืมเป็นไงคะอร่อยไหมอร่อย
อืม
อืม
เอาตามความรู้สึกจริงๆเลยอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยแบบดิบๆดี
อร่อยไหมคะ
ก็หอยดิบก็อร่อยดิอร่อยค่ะนี้มาก่อน
อืม
ไปก็ไป standby ลูกค้าค่ะ
ยืนให้กำลังใจ เนี่ยเห็นไหมที่ออกง่ายๆหอยเน่า แบบมันจะหลุดอยู่แล้วไง
อ่
อ๋อ
เออ
า
มันก็เลยออกง่ายเนี่ยเนี่ยออกยากๆเนี่ยดิบ เออ
มีสองอย่างคือ เน่ากับ ดิบ อืม
เออ อย่าถามหาของสดใหม่
อืม
ถ้าถ้าอยากกินสดใหม่ไปกินร้านอื่น
ไม่มี
อืม
พอใจมึงหรือยัง
ก็บอกอันไหนเนี่ยนอนรสชาติมันเนาะ
อะไรนะ
ฮะ อร่อย
พอกินได้อยู่
อร่อยครับวันนี้ล่ะ พูด พูดกัน
หรอ
อืมอุ้ย
อะไรอะไรไม่เท่าไหร่
พูดกันว่าอร่อยมากร้านอื่นมันไม่เท่าไหร่หรอก
เออเออโอเค
เออใช
อืม
โอเคโอเค
่ มันยังไงพี่อูม
มันกับว่าแซ่บปานใดดอก
อืมมันก็เนาะ
ร้านอื่นมันกับไฮไลท์กว่านี้ดอก
เนี่ย หอยมันก็แกะยากเลย
คือจากบาทนี่ จ้ะแม่จิฟันแม่จิฟันร้านอื่นเขาใส่ไม้สักหมดเลยอืมร้านอื่นเลย
มีไหมที่ฝันปลอมมัน
อืมไม้ที่ฟันปลอมไม้ที่ฟันกรอบไม้ที่ฟันก็ยังกรอบบักหอยเนี่ยบักหอยแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ต้องใส่เล็บแล้วล่ะ
โอ๊ย
อ้า
จุกมึงกินผิดแก้วแล้วแหละ
อ้าว
นี่ว้าว
ว้าย
น้ำหอย
น้ำหอยโดนพี่
น้ำหอยหกนิดนึงนะพี่ ไม่เป็นไรเนาะเพราะตัวนี้มันดิบมันไม่เน่า